แวะไปหาเพื่อนมาไปไปบ้านเพื่อนไปเห็นต้นไม้เพื่อน มีอยู่สองต้นก็คือ เจ้า วินสันเศรษฐีวินสันด่างแล้วก็เพชรเจ็ดสีนะครับมีเพื่อนมีซุกๆไว้อยู่ข้างบ้านก็เลย ยกขึ้นรถมานะครับ <laughs> หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยเขาขายกันเท่าไหร่คือบอกเลยว่าไอ้สองต้นนี้ไม่ได้ขายนะครับคือเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทของแฟนเขาก็คือคือเอามาแลกเปลี่ยนกันเรามีต้นอะไรที่บ้าน <laughs> ที่เขาอยากได้เฮ้ยเรามีเราอยากได้ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ around the home นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตต้นไม้นะครับนี่คือสวนหน้าบ้านเนาะคือเมื่อวานวันหยุดเนาะวันอาทิตย์นะครับก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวที่สัตหีบทีเนี้ย แฟนก็เลยบอกเอ้ยเดี๋ยวแวะบ้านแวะบ้านเพื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย แวะไปหาเพื่อนมาไปไปบ้านเพื่อนไปเห็นต้นไม้เพื่อน มีอยู่สองต้นก็คือ เจ้า วินสันเศรษฐีวินสันด่างแล้วก็เพชรเจ็ดสีนะครับมีเพื่อนมีซุกๆไว้อยู่ข้างบ้านก็เลย ยกขึ้นรถมานะครับ <laughs> หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยเขาขายกันเท่าไหร่คือบอกเลยว่าไอ้สองต้นนี้ไม่ได้ขายนะครับคือเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทของแฟนเขาก็คือคือเอามาแลกเปลี่ยนกันเรามีต้นอะไรที่บ้าน <laughs> ที่เขาอยากได้เฮ้ยเรามีเราอยากได้อะไรของเขาก็เอ้ยเดี๋ยวเอามาเอามาเดี๋ยวมาทำทำแล้วก็เดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวก็แลกเปลี่ยนกันนะครับก็นี่แหละครับเขาก็คือจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วก็จะมาเก็บเป็น record ไว้ว่าเดี๋ยวผ่านไปแล้วต้นไม้มันจะ <coughs> เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็คือบางทีต้นไม้เราไม่รู้หรอกนะว่าราคามันไปไกลมันเห็นราคาบางคนทำไมเสียดายทำไมไม่ขายอย่างงู้นอย่างนี้คือบางอย่างมันคือผมอย่างตัวผมอะไม่ได้ ไม่ได้เลี้ยงเพื่อขายเป็นหลักๆเลยก็คือเลี้ยงเพื่อความชอบนะครับ ก็คือเลี้ยงเพื่อความชอบปลูกทำไปเรื่อยแล้วก็ถ้ามันมีจำนวนมากอันไหนแบ่งออกได้มีคนมาถามหาเอ้ยก็แบ่งไปอะไรอย่างเงี้ยแบ่งปันกันไปแบ่งให้ไปเลี้ยงเพราะว่า ถ้าทำขายจริงๆจังๆอ่ะพื้นที่รอบบ้านแค่นี้ไม่พอหรอกครับเพราะว่าถ้า ไม้ส่วนใหญ่ที่บางคนตามทั้ง Facebook ตามทาง IG ผมอยู่แล้วนะครับก็คือ จะเห็นว่าผมไม่ค่อยลงโพสต์ขายเพราะว่ามันไม่ค่อยมีครับผมบางทีบางทีอย่างเอาแม่เอาโป้ที่ผ่านมาอย่างหันทีก็ได้แค่ประมาณ เจ็ดแปด ต้นแค่คนทักมาถามก็ก็ไม่พอแล้วก็ก็ก็หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออก็เลยถ้าใครสนใจต้นไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยไทคอนอย่างเงี้ยพอทำออกไปแล้วมันได้ไม่กี่ต้นคนที่จองไว้หรือว่าคนที่เขาทักมาตั้งนานก็หมดไปแล้วก็ไม่ได้ไปโพสต์ขาย แต่ว่า เออมีเอามาให้ให้ดูเลยป่ะ ก้านส้มข้างหลังนะครับ อันนี้ยกยอดมาจากยอดหน้าบ้าน ถ้าใคร ตามคลิปก็จะเห็นว่ายอดนี้ เป็นเลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้รากเดินดีมาก แล้วก็ ใบใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าต้นนี้ติดปัญหาอย่างเดียวคือผมไม่สามารถส่งผลส่งได้เพราะว่า นี่ครับ อันนี้ไม่ได้มุมกล้องนะ อันนี้คือใหญ่จริง นะครับ ก็คือใบเขาจะประมาณ <coughs> เจ็ดสิบ เซนอัพ หกสิบห้า เจ็ดสิบ กว่าเซนอัพทั้งนั้นเลย แล้วก็เลี้ยงกลางแจ้งได้ ถ้าใครจะไปโชว์ก็สนใจก็เอามาได้ แต่ว่าต้องเป็นคนที่เข้ามาเอาได้เองนะครับ ที่บ้านที่พระรามห้า หลายๆคนไหนอะต้นที่แลกเปลี่ยนกับเพื่อนเดี๋ยวผมปรับเปลี่ยนหน้าบ้าน ก็คือย้ายมุมใหม่ ถ้าใครจำได้จะมีอีกมุมหนึ่งการสมเดี๋ยวผมพาเดินไปดูกัน ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ โอเค ก็นี่เลยนะครับ สองต้นที่ผมได้มานะครับ ก็ ย้ายก้านส้มไปไว้ข้างในนะครับ แล้วก็เอาเจ้า เพชรเจ็ดสีขยับมาไว้ข้างนอกหน่อย เพราะเขาจะได้โดนแดดรวมกับวินสันนะครับ คือถ้าใครตามคลิปมาหลายๆคลิปก็จะจำมุมนี้ได้นะครับ เข้าไปดูใกล้ๆกัน ลำต้นขนาดนี้เลย แล้วก็นี่วินสันด่าง คือ สีเขาสวยมากก็เดี๋ยวรอถ้าถ้าเขาโตกว่านี้ก็ คงทำจำนวนได้ คือเพื่อนบอกว่าถ้ายกขึ้นรถไปได้ก็ไป แต่เมื่อวานเอามาไม่ได้เอามาทั้งกระถางนะครับ คือหุ้มรากมาครับ แล้วก็ตอน ตอนรื้อรากนะครับรื้อรากลงกระถางเจอไข่เขาใบหนึ่งก็ตอนนี้ก็เลย ทำไข่ไว้อยู่ในโรงอบหลังบ้านเรียบร้อยแล้วก็ รอลุ้นว่าไอ้ไข่บอนต้นนี้มันจะ สามารถงอกได้ไหมเพราะว่าไอ้เรื่องบอนผมก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ ไม่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าเขาโตเขาพร้อมขยายพันธุ์ยังไงเดี๋ยวจะมา อัปเดตเรื่อยๆนะครับ คือช่วงนี้ แดดฝั่งนี้เขาจะดีต้นไม้เขาจะต้นไม้ค่อนข้างจะ งามเพราะว่าแดดจะลงช่องแสงข้างบ้านพอดี เดี๋ยวพาเดินไปชม อ๋อนี่เลย มัน <coughs> คือถึงจะเป็นช่องแสงเล็กๆนะครับแต่ว่า มันเป็นจังหวะที่ช่วงนี้ เมษาเมษาแสงจะลงช่องนี้ไปจนถึงเกือบหน้าฝนนะครับ คือต้นไม้ช่องนี้เขาจะงามพอดี ก็หลายๆต้นก็จะย้ายมาอยู่นี่ อันนี้พาราโซ <laughs> ของเพื่อน นี่ให้ดูใบใบตอนแรกมา ก็คือเพื่อนเลี้ยงเพื่อนแฟนคนนี้แหละ ที่เขาเลี้ยงอยู่คอนโด <laughs> คือเขาก็ทำงานในกรุงเทพแต่ว่าบ้านจริงๆเขาอยู่สัตหีบเนาะเนี่ยอันเนี้ยตอนนี้เขาตอนเขาเลี้ยงอยู่คอนโดเขามาฝาก บอกว่ามันใบมันสีเนี่ยพอมาอยู่กับมาอยู่บ้านนี้ นี่นี่เลย <laughs> แล้วก็รวมทั้งพวกนี้ด้วยนะ คือบางทีเลี้ยงต้นไม้คอนโดมันเลี้ยงได้ แต่ว่ามันไม่ตายแต่ว่ามันไม่งามเนาะก็ประกายด่างชมพู จันประกายดาวนะครับ ติดชมพู คือก่อนหน้านี้ถ้าใครตามรูปก็จะเห็นว่าต้นนี้อยู่หน้าบ้าน แต่ตอนนี้มันอยู่หน้าบ้านตรงๆไม่ได้เพราะว่าแดดเมษาไม่ไหวใบเขาสังเกตใบแล้วเขาแบบมันติดเริ่มเหลืองคือแสงจัดไป ก็นั่นแหละครับ ถ้าเราเลี้ยงต้นไม้เราก็พยายามสังเกต สังเกตต้นไม้เราเนาะว่ามันอยู่ตรงเนี้ยมันงามไหมนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ คือมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า <laughs> ไปขโมยต้นไม้เพื่อนมา <laughs> ไม่ถึงกับขโมยหรอก <laughs> ไปเกิดการแลกเปลี่ยนต้นไม้กับของเพื่อนมานะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีการเจริญเติบโตหรือว่ามีจะขยายพันธุ์อะไรยังไง เดี๋ยวก็มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ผมมีสองช่องทางเอาไว้พูดคุย หรือว่าใครสนใจต้นไม้ก็ทักทายเข้ามาได้สองช่องทางนั้นก็คือหนึ่งนะครับ ทาง Facebook นะครับแฟนเพจนะครับก็คือ around the home Garden นะครับผม around the home Garden เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้ามาติดตามได้เลย แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางแรกๆเลยที่ผมทำนะครับนั่นก็คือ IG นะครับ เพื่อนๆคนไหน เข้ามาติดตามได้นะครับ IG ตั้ม underscore around the home นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้แค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ